น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ ครับผมมื้อนี้ผมได้มีโอกาสมา อำเภอยางตลาดครับพี่น้องครับพอดีผมเอาเจ้าแท่นอ่าง มาฝากเพิ่นไว้นะครับตะกี้ว่าจะผสมเอาลูกครับบัดนี้มันมาฮอดมาทายขนก็เลยบ่ได้ผสมครับ ประมาณสองเดือนที่แล้วครับเจ้าแท่นอ่าง เจ้าแท่นอ่างตัวนี้นะครับเป็นนกเสียงกลางครับมีอ่างสองถึงสามคำ นะครับเป็นนกที่ผมแบ่งจากอาจารย์กฤษดามณีสานะครับ ยูทูบเบอร์นกเขาสื่อดังนะครับของอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น นกตัวนี้เป็นนกท่ามครับพี่น้องนะครับอายุกง ตอนผมแบ่งจากอาจารย์กฤษดามาตอนนั้นมันปีห้าเดือน ตอนนี้ รวมแล้วกะ สิเข้าสองปีครับ สำหรับอายุกงเจ้าเจ้าแท่นางนะครับ เป็นนกบ่ทันมีเฉลยเลยครับพี่น้องเพราะว่ามาฮอดอยู่นำอาจารย์กฤษดาเพิ่นไปแอบสองเทื่อครับในคลิปเพิ่นเพิ่นแอบสองเทื่อแล้วก็ผมไปแบ่งมาเลย แบ่งในราคาตอนนั้นนะครับสิบห้าใบแดงครับผมผมขับรถเปียวอยู่อำเภอเขาสวนกวางครับ พี่น้องติดตามใน YouTube เบิ่งก็ได้นะครับรับเจ้าแทนอ่างนะครับ คนเบิ่งครับมีอยู่นะครับ เป็นนกเสียงกลางครับพี่น้องตัวนี้ นะครับ แบ่งมาสิบห้าใบแดงครับ ตอนนี้ก็ขนล้นอยู่ครับพี่น้องครับบ่ทันเต็มหรอกครับ มาฝากไอ้ไส้เพิ่นไว้อยู่อำเภอยางตลาดครับบ้านนอนกลางนะครับ ที่เคยต่อนกน้ำกัน ครับสำหรับพี่น้องผู้สนใจครับเอาไปปั่นต่อนะครับ เอาไปปั่นต่อกะ ติดต่อได้ครับเพราะว่าอยู่นำผมก็แอบประมาณสามเทื่อครับมาขนล้น ครับมันลงแหละครับช่วงนั้นก็เลย ก็เลยเศร้านะครับก็เลยบ่ได้แอบต่อนะครับ พี่น้องอาจารย์กฤษดาแอบสองเทื่อเทื่อที่สองคือเทื่อแรกนี่ครับได้นกเขาท่องนะครับ ตอนนั้นอยู่นำเพิ่นกลับมากับคันดีครับ มีอ่างนะครับนกตัวนี้แต่เป็นนกจดบ่คู่ครับพี่น้องนะครับจดบ่คู่ แต่ว่าคู่เดียวครับ คู่เดียวเห็ดอยู่ เป็นนกนำพ่องเนี่ยแหละมั้งครับนกตัวนี้นะ แล้วเป็นนกไล่ข้อสูงครับพี่น้องสังเกตเบิ่งไล่ข้อนี่สูง นะครับเป็นนกนิ่ง ครับไล่ข้อสูง สำหรับเจ้าแท่นอ่าง เป็นเป็นเฉลยนกอ่างเพิ่นนั่นแหละครับนกบักอ่างเพิ่นนั่นแหละเจ้าอ่างเพิ่นต่อได้ตัวนี้เพิ่นก็เลยตั้งชื่อว่าแท่นอ่างเพราะว่าเสียวมาแท่นตัวอ่างว่าซั่นครับแต่ผมไปแบ่งมาก่อนนะครับ แบ่งมาเลยราคาสิบห้าใบแดงครับคันพี่น้องสนใจ นะครับโทรมาสอบถามได้ครับผม ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม เก้า สี่ สี่นะครับแบ่งบ่เอาซ้ำทุนนะครับพี่น้องครับ แบ่งในราคามิตรภาพนี่แหละเพราะว่านกผมหลายนะครับเพอๆหลังสงกรานต์นี่อาจสิได้ไปเฮ็ดแนวอื่นนะครับบ่มีเวลาเบิ่ง ตอนตอนนี้อยู่บ้านก็หกเจ็ดโตครับพี่น้องอยู่หอพักอีกสองโตนะครับ ทยอยแบ่งออกนะครับ สำหรับนก นกฝึกนะครับตอนนี้นกฝึกผมในในในที่ผมฝึกอยู่นี่สี่ห้าตัววันนี้พี่น้อง นะครับฝึกบ่ทันหรอกครับเราตรงๆคือฝึกบ่ทันจะน้อยลงหน้านี่ก็ อ่า ไปขนฝุ่นขนหยังล่ะครับบ่มีเวลาแล้วนะครับโอ้ยตื่นตื่น ตื่นมาครับพี่น้องตื่นมา ฮะแล้วเบิ่งโตตนเต็มๆครับ เบิ่งไล่ชัดๆเลยครับ ไล่ทีครับนกอ่าง เอาผู้ใดสนใจก็ ทักมาเอาบอกราคาตอนนี้เลยก็ได้ครับเอาแบ่ง บอพอพันดอกพี่น้องเอา เอาน้ำแปดร้อยครับเอาเครื่องหนึ่งครับช่วงท้ายขนครับพิเศษพิเศษครับ เอาไปปั้นเอาครับผมสำหรับเจ้าแท่นาง เอาตาคาน้ำมันไปเขาส่วนกวางกันแล้วกันครับแบ่ง แปดร้อยบาทครับ เอาจะไหนก็ โทรมาสอบถามมั้งครับหรือว่าทักมาก็ได้ครับแปดร้อยบ่รวมส่งเด้อพี่น้องเด้อร้อยเอ็ดสารคาม นัดรับได้ครับจังหวัดอื่นมีค่าส่งครับสี่ร้อยห้าร้อยว่ากันไป นะครับผม ผู้ใดมักนกอ่าง อยากเอาไปปั้นจังไดก็ติดต่อมาครับผม เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ